ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราว
เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเฉาก๊วยชากังลาวนะครับ รู้สึกว่าเอ่อ ไปตลาดครับผมคือทุกคนเข้าใจไหมเวลาที่เราไปตลาดเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะได้ยินก็คือเฉาก๊วยชากังลาวเว้ยแต่ว่าวันนี้ผมจะมา ขายในเกมด้วยอะ อะไรเนี่ยชอบเหมยอะไรนายอะ คนละคนกันนั่นแหละ ฮะฮะอะไรมันคนละคนเนี่ย วิธีเริ่มเกมไปแล้วอุ้ยเสียดายวะ ไหนวะ <laughs> นี่ไม่ นี่ได้ได้
เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก
มันชื่อ มา
ประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน
อหย่างนี่สู
เรานำเข้าจาก
ไม่ฟัง
ดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้นยังไม่เคยรับประทาน
โคเรีย โคเรีย
<laughs>
เฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมกันก่อน
อุ้ย อย่าหาทำ
เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ
แก แกเปิดอะไรให้เราฟัง
เช่นแก้
พอแล้ว
เตะมันออกไป
ร้อนใน
ไม่เอาไม่ฟัง
อย่า
สายโหดนะ
อย่าเตะผมเลยผมมีคนเล่นด้วย
เขาเปิดอันนี้ให้เขาฟัง
<laughs> อย่าทำร้ายผมเลย
ก็ดูเพื่อนดีก็เพื่อนทำ
ผมเสียใจนะเนี่ย
เออ
ดูดิจะเตะผมออกอ่ะดูดิเกินไป
อายุอะไรอายุอะไรอายุอะไร
อ๋ออายุสิบแปดครับ
อายุเป็นเพียงตัวเลข
อ๋อ
ก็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 ใช่ครับผมอายุเป็นเพียงตัวเลขครับ
แล้วแล้วชุดน้ำเงินดำนะคะ
อ๋ออันนี้เป็นเด็กข้างไข่ผมเองครับ
ข้างไหนอ๋อ
ฮะ
นี่ทำอันนั้นอยู่ปะเนี่ยทำคลิปอยู่ปะเนี่ย
ทำ ไม่ได้ทำไม่ทำเลย
อืม
โอเคครับเดี๋ยวไปแล้วนะ
เอา
ไปหาทำคงทำคลิปเนาะพี่
อะไร
ทำอะไรไม่รู้เนี่ย
ทำไมอะ
วี
เมื่อวานก็ถามแล้วไง กดดันใคร
วี เสียดายจัง
กดดันใครเรียกมาเข้าใจเรียกมาทำใจเรียกมากดดันเขาทำไมเรียกเขามาทำอะไรเขาล่ะ
ทำไมเราฉลาด
วีพอแล้วไม่ฟัง
ไม่รู้ไม่รู้ก็แล้วแต่ให้ฝ่ายความมั่นคงเขาพิจารณาดู
ไม่เอา
นะที่เรียกมาแล้วค้างคืนเนี่ยเปลือง
มันคันหู
ทำไมเสียงไม่ชอบเสียงลุงกันหรือไงเนี่ยโอ้โหลุงเป็นนายกเนี่ยลุงบริหารประเทศดีจะตายไม่ไม่ดีเหรอหรือยังไง
นึกว่าลุงขายเฉาก๊วย
ก็
ดีดีดีครับดี
<laughs> ลุงขายจากไว้โอเคครับเดี๋ยวไปแล้วนะบ๊ายบายครับผม
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แต่ว่า
วี
<laughs> โอ้โหโอ้คือจีหอยก่อนไปด้วยโอ้โหเอาเรื่องนะจีหอยก่อนไปด้วย
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
ฮะว่าไงว่าไง
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
ว่าว่าเอ้ยว่าไงว่าไงวันเนี้ย พี่ไปที่บ้านมาแล้วที่บ้านพี่บอกว่า คือพี่ควรต้องเปลี่ยนงานใหม่ว่ะพี่ต้องเลิกทำ YouTube ว่ะ
ทำไมครับพี่
พี่พี่พี่ต้องเลิกทำ YouTube เพราะว่าแม่พี่บอกว่าเออมึงต้องเลิกทำ YouTube แล้วทีนี้ สรุปก็คือแม่พี่อยากให้พี่ไปขาย
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่
ขายอะไรพี่ ขายรหัสนะ
เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเขาเขาเขาไม่เลยพี่
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆ
แล้วกดออกตี หนูน้อยนามิไอ้จัดเคผู้หญิงด้วยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะเล่นอะไรนะไม่ได้ยิน
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ
โดนเตะออกเฉยเลย
เฮ้ย
เอ้ยจะไปไหนอะ ไม่เอา
บอกว่าสิไปอ่านนิยาย
อ่าน
ขอโทษนะครับ สนใจน้ำมะนาวสักแก้วไหมครับ
ตายแล้ว อะไรคะเนี่ย
ไทยจีนนะครับที่นำเข้าจาก ประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน
โอ้ตายแล้ว
ดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไง
ไหนวะ
ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมก่อน เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็เบาหวาน
เฮ้ย
อันนี้คือ
หัว
เออ ไข่เฉาก๊วยครับ
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ เมื่อวานก็ถามแล้วไง
โอ้ย โอ้ยตลกแท้
กดดันใคร
เฮ้ย
กดดันใครเรียกมาเข้าใจเรียกมาทำใจเรียกมากดดันเขาทำไมเรียกเขามาทำอะไรเขาล่ะ
โอ้
ไม่รู้ไม่รู้ก็แล้วแต่ให้ฝ่ายความมั่นคงเขาพิจารณาดู
เข้าคำมาถึงข่าวขำมาปั๊บ
นะที่เรียกมาแล้ว
เฮ้ยเสียงใครเคาะประตูวะเนี่ย
นะครับ
เอาเฮ้ยใครเคาะประตูวะเนี่ย
เอาสิหายแล้ว
อุ้ยชิบหายแล้วไปแล้ว เปิดตัวได้งดงามอ่ะทุกคน อืมมันต้องเปลี่ยนชุด นี่ต้องเอาชุดนี้ไปขายเฉาก๊วยชากังละ ขายเฉาก๊วยอยากรู้ว่ามีคือมันมีอะไรถือไหมอ่ะเดี๋ยวหาดูก่อนอ่าเดี๋ยวหาอะไรให้น้องถือก่อน มีอะไรบ้างไหมเนี่ยเอ่อ นี่ไง เอ ดับเบิลยู อุ้ยผมลืมใส่ skin ว่ะ นี่เลยตามนี้ เออต้องถือค่ะ อ่าเราต้องถือดาบคาตานะเว้ย อ๋ออยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอละเจอละ เออถือเฉาก๊วยชาขังละ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าตี้ที่อันนี้อุ้ยดูดิทีมล็อบบี้หายไปหมดเลยไม่มีใครส่งคำขอเข้ามาไหนเนาะผมว่ามันต้องมีสักที่หนึ่งนี่แหละ ไม่สามารถเข้าเล่นห้องได้ คนนี้ก็ไม่ได้คนนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้สักคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องรีเกมก่อนไหม อะไรครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เปลี่ยน ในส่วนของชุดนะครับผมชุดนี้เหมาะสำหรับมาขายเฉาก๊วย <laughs> ขายเฉาก๊วยโดยเฉพาะเลยนะมา หลังจากที่เรารีเกมอุ้ยไอ้อ้วนแปดเก้าเอ้ยแปดสามเก้าหก เอ้าไม่มีทีมอยู่ ที่หายเลยเนี่ย ไม่มีใครพิมพ์เลย งั้นเดี๋ยวเราจะลอง สุ่มเลขทีมหรือว่าให้คนเข้ามา เอ่อนี่แหละไม่มีใครผ่านมาจริงๆเหรอส่งคำขอเข้าทีมแล้วเนี่ย เอาเงียบเงียบอยู่นะฮะเงียบอยู่เงียบอยู่
เอาแล้วไง
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชม วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยอยากจะดูแต่
เฮ้ยมี เฮ้ย อยากจะพูดแต่หี
ไม่เข้าใจจริงๆเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
เออ
ตะโกนหาสรรหา ไม่เข้าใจ
เออเออ เฮ้ยการ์ด
มาครับเดี๋ยวเราก็จะมาอ่าเข้าตี้แล้วก็เล่นในโหมดแรงกันนะครับจะไปปั่นคนในโหมดแรงดู <laughs> เฮ้ยแม่งมันจริงว่ะ ฮัลโหลฮัลโหล ปะปะโอเคเราครบทีมแล้วนะ ปะปะปะพี่พร้อมละ
เรา พี่พี่พี่ไปเปลี่ยนชุดเป็นจอมขมังเวทก่อน
พี่เป็นสีเขียวสีเขียวเป็นสีแห่งพืชไปพี่จะได้กดเลย
เฮ้ย
เราจะมาขายเฉาก๊วยชากังลาวกันนะครับอ่ะฮัลโหลฮัลโหลว่าไง
ครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
ว่าไงว่าไงมีอะไรล่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมโอ้ยเฮียเลยปิดไมค์นะ
<laughs> เดี๋ยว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 ประโยคนี้มันคุ้นๆนะเนี่ยเราเอามาพูดกันไปได้
ต่อไป ต่อไปคือหกสิบดำ
เฮ้ย นี่มันไปไหนอะ
พี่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 
อ๋อมันอยู่ข้างบน
พี่หลังเข้าพี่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 
โอเคโอเคน็อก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 
สวยครับ เดี๋ยวผมตามให้พี่พี่ผมตามให้ไม่ต้องห่วงเอ้าไม่ทันแล้วไอ้เฮียกูซ้ำ
เออ ชาโก
เอ้ยเดี๋ยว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 คุ้นคุ้นไหม มัน
เฮ้ยมันมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วโอ้โหกูยังไม่
เอ้ยฟังฟังพี่ก่อนนะ อ่ารีเพย์รีเพย์ใบเบอร์รอบนี้เป็นใบเบอร์เฉยๆอ่าตระกูลสปีชีส์เดียวกันมาเลย
พี่พี่พี่ตัวเฮดพี่ไอตัวเฮด
มา
โอ้ยระเบิด
ไอที่มันเต้นใส่เราอะพี่
มันเป็นอะไรนักหนาวะเนี่ยเออเฮ้ยอย่าบังกระสุน
ชอบเต้นเอ้ย
ไอ้ไงนี่ไง นี่ไงเฮ้ยมันจะมาแล้วนะ เฮ้ยสวยสวย
นี่ไงเถือก
เออกูเอ้ยเอ้ยตาตาตากูยังไม่ได้ยิงเลยตากูอายเขา
สวย เฮ้ย
ตัวเฮด
ตาย
โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคได้ได้ได้สวยสวย เออพี่ถามหน่อยแต่ละคนนี่คือเล่นมากี่ปีกันแล้วเนี่ย
โอ้ ผมอันนี้
ผมผมเล่นตั้งแต่สมัยไอ้ท่าวิดพื้นอ่ะพี่
อ๋อสมัยท่าวิดพื้น
แล้ว แล้วแล้วผมก็หยุดไปสักแป๊บหนึ่ง
แล้ว ก็อิจฉาว่ะ
ผมเล่นนานแล้วแต่ผมเติมผมเติมเกมไม่เป็นอ่ะ
อ๋อเออเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยตอนนั้นพี่จำได้ว่าพี่อ่าคือพี่เติมแค่ซีซั่นหนึ่งพอจากนั้นซีซั่นสอง
ผมผม
กูจน
เออผมก็ผมก็เล่นประมาณนั้นแหละพี่แต่ผมเติมเกมไม่เป็นอ่ะ
เออใครจะไปรู้ว่าเกมมันจะมาดังเนาะใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ ตอนนั้นเกมจะ
เออตอนนั้นมันยังดีน้ำมันอยู่เลย
พี่
อ่า เฮ้ยจะมาแล้ว
มันยังแบบ
อุ้ย
เอออยู่เลยอ่ะ
เอ้ยเข้าหัวเข้าหัวมันมาแล้ว
ข้างบนมีตัวโค้ดข้างบนอ่ะ
พี่เจาะโคโน่ให้หน่อยดิ
โอ้ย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 ตูม
ระเบิดไปละ อู้
น้องน้องน้องพี่น้อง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 
สวย
มันมีสองตัวนะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องสองน้องสองสวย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 เอา
สวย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 กูไม่ได้คิว <laughs> พี่ไม่ได้คิวอ่ะ มาไง อุ้ย
โอ้ยเออ
หลังเอาหลังเอาเออ
หัวหัวแล้วหัวแล้วหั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 วอ้าวว้าวว้าว
เออ เออระเบิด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 
โอ้
ไอไอไอตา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 แล้วตา
ไป
ข้างบนมีข้างบนมีเอ้ยหยุด
เกอเกอเกอมันคนอยู่เกอ
ไอ้ต่อย
เอาสู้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 เราสู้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 ยิงยิงไอ้มันชุบกันแล้วพี่ใจเย็นก่อนนะพี่ว่า
เออมาหาหน้ามึง
ไอพี่ว่าพี่ใจแล้วว่าใจเย็นไง
โอ้โหดึงฟ้าดึงอากาศหลังเข้า
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่
สภาวะอากาศสวยงาม
เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
เอา
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อน
อุ้ย เฉ เฉเจ้า
นะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับจีน
เดี๋ยว เดี๋ยวโปรแกรมบั๊กเปล่าวะมันไม่ได้ยินหรือไงวะเนี่ย <coughs> เนี่ยเลยลองลองลองใหม่ลองใหม่
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
ในเฟซ
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอีข้างหน้าตรงไหนมีบ้าง ตีนี้เหลี่ยมโหดป่ะเหลี่ยมโหดป่ะ อ่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอก่อนเดี๋ยวพี่ขึ้นขึ้นให้ ตัวบนเดี๋ยวพี่จัดการให้
พี่ไปเคลียร์ตอนนี้พี่
เออรอก่อน
จะจะจะ
เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
โอ้โหกูจะไปยังไงไอ้เหี้ยวงบีบแล้ว
โอ้ อุ๊ยอุ๊ยตายชิบหายละ ระเบิดมาแน่เลย
โอ้ยแล้วหน้าต่างมันเป็นไงวะ ไอ้สัตว์หัวบิน
อุ๊ยไหนวะ โอ้
สวัสดีครับ
ช่วยกูด้วย
ท่านสมาชิก
อุ้ย
เอาแดงเถือก
ชมรมคนชอบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
เอาแดงเถือก
น็อกแล้วน็อกแล้ว
อยากจะดูติ
เฮ้ยเฮ้ยใครอยากจะดูอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
โอ้โหกูโดนดัก
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
เอา มาเองระเบิดพี่ระวังระเบิด
ไม่เข้าใจ
โอ้ยโยนไกลด้วยเฮีย
เฮ้ยทำไมเราทิ้งเราทิ้งพี่ไว้คนเดียวเนี่ย
กูโดนหนัก
ขวาพี่นินจานินจาโปมาแล้ว
เฮ้ยตัวตัวกูเปล่า
หลังเข้า
หลังหลัง
อ้าวอ้าวไม่ไหวเลย
ทำไมอะ
อันนี้ไม่นี่ไม่นี่
เมื่อวานก็ถามแล้วไง
เกะ เล็กยีล้อยีล้อ
กดดันใคร
ยีล้อโนหนึ่ง
กดดันใครเรียกมาเข้าใจเรียกมาทำไมเรียกมากดดันเขาทำไมเรียกเขามาทำอะไรเขาล่ะ
ตาต้ามาแล้วจ้าจอยวอลแล้วจ้าขบวนการ
ไม่รู้ไม่รู้ก็แล้วแต่ให้ฝ่ายความมั่นคงเขาพิจารณาดู นะที่เรียกมาแล้วทั้งคืนเปลืองข้าวด้วยนะ
จอยวอลเป็นถนัด
อึดอัดหรือเปล่าพลเรือนอึดอัดหรือเปล่าพลเรือนอึดอัดไหม
เออ
ถามคนจนเขาดิเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ยเขาประชุมกันเป็นชั่วโมงเนี่ยเรื่องอะไร
สอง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 น็อกสองน็อกสอง ดันเลยดันเลยดันเลยน็อกสองแล้วน็อกสอง
เรื่องคนจนทั้งนั้นเรื่องประเทศทั้งนั้นไม่ได้เรื่องอำนาจผม
มาบินไปดี
ผมไม่ใช่ไอ้พวกบ้าอำนาจ
ต่อต่อ
คือ พวกมึงจะจริงจังกันไป
เหมือนจะไม่ได้ยินนะ
โอ้ มันได้ยินไหมเธอเมื่อกี้เธอได้ยินปะ
ได้ยินแต่อาจจะเปิดสองที่ไม่ได้ไง
ได้ได้ได้มันต้องได้ดิ คือมึงจะจริงจังไปถึงไหนวันนี้ นี่เอาเอาเลยใช่ไหมเอาเลยใช่ไหม พี่บุกเลยนะ
เปิดประตู
เอาเลยเอาเลย
พี่ขึ้นเลยนะจังหวะนี้แหละอืมโอเค
เฮ้ย
โอเค
ใครใคร
นี่ไง
ไม่ใช่
ไอวอปาหนามา ต้องผมต้องผมพี่ต้องผม
เกอร์ช่วยอยู่เกอร์เนมเนมเนม
เอ้ยโอเค
ต้องผม
ช่วยอยู่
โอเคโอเคเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ไม่
อ่านอกแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเหลือข้างหลังเนาะ เดี๋ยวนอกข้างหลัง
แต่แต่ แต่แต่ แต่แต่แต่ตัวนี้มันชอบพามุยนะเว้ย
อยู่ไหนอะ
แด แดแด
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่
เออเออ
มันชอบหายตัวตัวเนี้ย
เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
ข้างล่างนี่
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
โอ้ยหิวน้ำอ่ะสักหน่อยไหม
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
ประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน
เลย
ดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น
ไหวแป๊บเลย
สวยสวย
มันแตกต่างกันยังไง ครับสำหรับท่าน
เออ แป้งแป้งพวกนี้มันกินต่อได้ไหม
ตึงตึงตึง
พี่ไม่เอา เอ ดับเบิลยู อ่ะไม่อยากเล่นละ อย่าไปหาเกียนคนซะหน่อยโอ้ยจบละ เออเอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไปเอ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 าไปหืมหืมหืมอุ้ยเดี๋ยวนะอ่ะเออมาดิไอสัตว์โอ้โห
อุ้ย ด้วยพี่เช้า
ตาตรงกูสองตัวตาสวย
โอเค น็อกแล้วน็อกแล้วตรงน้องน็อกพี่ยิงให้เรียบร้อยไปไป
แต่
ไปช่วยไอเนมหน่อยช่วยไอเนมหน่อยไอเนมจะตายแล้วนะเห็นไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อย
แต่
เออแล้วก็ซ้ำ
แล้วช่วย
เออซ้ำซ้ำให้กูด้วย มาเออมึงต้องเจอพลังเฉาก๊วยชากังลาว เอาเอาดิเอาดิโอ้โหไม่กล้าว่ะไม่กล้าว่ะ นี่มันโอ๊ยมันมันมันจะมัน
ตายพี่นี่ไงนู่น
มันเข้าหัวแล้วเอออย่างนั้นแหละ
นี่ไงเนี่ยตุ๋ยพี่ตุ๋ยเนี่ยแพ้ตุ๋ย
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่
ไปอ่ะห้าสิบดาวต้องมาละ
เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวขอ่งเรานะครับ
แต่แต
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้
ใครเปิดเออ
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
เนี่ย
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก
ใครวะ
ประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น
ไม่ใช่ใคร
มันแตกต่างกันยังไง ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมก่อนประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับเราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกายก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็
ใครมาใคร
กินกันได้นะครับบางคนบอกโอ้อากาศเย็นกินได้ไหม
อะ
อากาศเย็นๆก็กินได้นะครับ
เดี๋ยวต้องเติมแค่ อารมณ์กับคาเมล่า
คือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนในได้นะครับ
ไม่มีใครสนใจซื้อเฉาก๊วยผมเลยเหรอผมมาขายเนี่ย
เราฟังไม่ออกว่าขายเฉาก๊วย
เราก็นึกว่าขายยาแผนโบราณ
<laughs> แบบแผนโบราณ
ก็ว่าขายบุ้ง อีไอ
โอ้ มันใช่ที่ไหนล่ะ
น้องคิดว่าขายบุ้งตีละไอ้สามร้อยแล้วเหลือร้อยเดียวนั่นแหละ
ก็นึกว่าขายปืนอหย่าง
เออตายละโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราพอกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ใครที่ชอบ แต่ดูเหมือนว่าบางทีที่เราเปิดเนี่ยเสียงมันอาจจะฟังไม่ชัดหรือว่าเสียงอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไว้แก้ไขใหม่นะครับผมเอาละฮะ <coughs> ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่อยากได้ไอวอลครอบล่านะครับผมก็นี่เลยนะฮะสำหรับกิจกรรมตำนานอสรพิษนะครับสำหรับใครที่อยากได้ไอวอลเท่ๆนะครับผมรูปทรงงูเหลือมนะครับอ่าไม่ใช่งูเหลือมนะ <laughs> เออเป็นตัวงูเห่านะครับผมสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็ก็สามารถเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมนี้ได้เลยนะครับ